มาจบเรื่องงูกันเถอะ วันนี้ก็จะมาต่อเรื่องงูนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยถึงตอนที่ฝันเห็นงูสู้กัน ฝันเห็นงูสู้กันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการแย่งชิงนะครับ ถ้าเกิดเจ้าของฝันฝันเห็นเนี่ยก็แปลว่ามีคนเนี่ยกำลังแย่งชิงตัวเรากันอยู่นะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดเรามีรักซ้อนก็แปลว่าแผนการทั้งหมดที่คุณซ่อนแอบไว้กำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า เพราะฉะนั้นแนะนำให้เลือกคนใดคนหนึ่งครับ แน่นอนถ้าเราดูจากสถานการณ์แล้วเราก็ควรจะเลือกคนดีเก็บไว้นะครับ แต่ถ้าใครจะเลือกคนแซบเก็บไว้ก็ควรรีบตัดสินใจครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ครองนะครับ ถ้าฝันแบบนี้ถือว่าเป็นฝันดี ก็หมายความว่ากำลังมีคนสนใจเราทั้งสองคน แล้วก็พยายามที่จะทำคะแนนเราอย่างสุดกำลัง แต่สุดท้ายก็ลำบากใจครับ เพราะว่าเราก็ต้องเลือกอยู่ดีฮะ แต่อย่างน้อยๆเราก็มีโมเมนต์มีคนมาแย่งเรานะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฝันสุดท้ายแล้วครับ ฝันเกี่ยวกับงูฉก งูฉกสำหรับคนที่มีคู่อะครับ ก็แปลว่าหรือทะเลาะกับคนที่เรารักจนมีเหตุให้ต้องเลิกจากกันไปได้ครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีเรื่องกับเพศตรงกันข้ามได้ครับ หรืออาจจะมีเรื่องกับเพื่อนสนิทได้ครับ ก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับ สำหรับเรื่องงูก็คงน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครฝันอะไรแปลกๆก็อย่าลืมนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง จะได้ไปหาข้อมูลมาตอบให้ได้ครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ